คนนี้เยอะ
ตาลูกกู
โอ้ยมันสมาบ่นะ
เออ
ว้าย โอ้ย
ออกมาออกมา
มามากัดได้มากัดแน่แน่
เจ๊
แน่ เอา แน่ ว้าวน้ำนี่คักเลยเนาะ
โอ้ยนี่นางว่าลูกลูกน้อง
เฮ็ด ฮะไปเลยพอเอา ไปเลยผู้น้อยพอเอาผู้ใหญ่นี่ โอ้ย ว้าวเอาไป
นี่เด้นี่กำลังออกนี่
ไปได้เนาะไป ไป ไป โถ่ โอ้ตาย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 ทางนี่ สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตาม วันนี้เราพาทุกคนไปหาหน่อไม้แน่ได้ แล้วก็ไปเลยละเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิพาไปขุดตูนว่าซั่นเฮ้ยตัวตูนเป็นเลอนะแต่ว่าพอเห็นแต่ก็ขายตูนนะ แล้ววันนี้เพิ่น สิพาไปขุดว่าซั่นนะ จะไปเบิ่งเพิ่นขุดคนไม่เคยเห็นจังเด้อว่าเขาขุดก็เห็นแต่หูมันตูนนะ วันนี้เพิ่นบอกว่าเฮ้ย เพิ่นสิไปขุดตูนข้อยก็เลยเอ้ยไปนำวันนี้นะ <laughs> บ้านที่ข้อยอยู่เป็นบ้านพุทธพานเมืองท่าวังทองแขวงสะหวันนะเขตนะ แม่นบ่พูดนี่พูดเรื่องญาตินะ แม่นบ่ ฮะ
พุ่นจอม
บ่เนาะบ่ที่เจ้าไปขุดตูนขุดมึงเลย
บ่ฮอนี่บางคือ
ผู้หน่อยบ่ได้ปุ๋ย
ผู้ทังยะ
พูดเรื่องญาตินี่เนาะ
ผู้น้อยกะทิ
จักปีแล้วหมอเสลิงนี่
นี่บ่ 11
อันนี้11
เออ
<laughs> น้อยใกล้ๆใช่เนาะ
คนน้อย
ค่อยแต่ไก่คิดว่าผู้นี่มันอยู่ใกล้ๆได้
โอ้ยแนมเห็นอยู่ว่าอยู่ไกล กับนี่แหละนี่วิทย์หัวเขานี่ก็แม่นโลดตีนทูกเนอะ
โอ้
มันเป็นขนาดเนาะ ผักเป็นผัก
โธ่บาดนี้ พากันปีนผู้แล้วเด้อบาดนี้เด้อบาดนี้ เอาแล้ว
หอดจุดหมายปลายทาง
เอาเลยเอา ลุยกันลุยน้ำเท่านั้นนะสะ
แบบใดลุย
ฮึบ <laughs> เอา ฮึบ อึบ ปู้เนาะ ทางไปหากินเจ้านี่ก็แม่นไม่นี้ตลอดบ่
โอ้ยนี่แหละ
ตลอด
ฮะโธ่
ตลอดเลย
เอา ลุยสัน
ตัวคุดมันคุดก้อยก็อยู่ด้อยนี่แหละ
โอ้
ความลำบาก
อันนี้ภาคที่หนึ่งบ่นี่นะ
สามผัก
สามภาค
พักอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งมันจะจบเลยเหรอ
โธ่
ผักที่หนึ่ง
โธ่
ผักที่สองถึงบุ ผักที่สาม
หอดเลย
เฮ้ย
มาเขาไม่จักโต
สอง
โอ้เอา ฮึบ โธ่ เอา
หอยเมื่อยคืนนี้ต้อง
พอดี ละลายไขมัน ฮึบ เอาลุยมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ เฮาลุยป่าอีกมื้อนึง มึง โอ้โตเนี่ยว่ามันลีกเนาะ โอ้ฮะ โอ้ มี100 บาทเลย เอาไปซะ โต โธ่ ฮึบ พูดหมอนอนขึ้นเฮิกเลย
เออ
แล้ว
เพิ่งได้มอนหันได้ไปไว้
ที่โตเพื่อคือไหวใช่ เกิดกับเนาะ แล้วอยู่กับอันนั้นสิ่งแวดล้อมมันนี้มันก็เลย โอ้
ธรรมชาติ ไปตลอด
โธ่ เอาแล้ว บ้านนี้
ทีวี
ค่อยเห็นบ้านพุทธพานในบ้านนี้เนาะ ฮู้ โธ่
ผักที่สอง
พูนบ่อนเขาอยู่เนาะ บ่อนเห็นเขาอยู่ โอ้ย
กันอยู่ที่กันละวินกัน
เมื่อยก็พักก่อน
เหมือนกับพัก เอาไปก่อนทำไม เอาไปลุย
ของแรกเลย
ไปได้นะ
ป๊าดโธ่ พักไหนมันพักที่สามแล้วป่ะนี่
เออผักที่สาม
ฮอดบ่
นะอีกพักนึงพักนึงขับไป
ฮอดที่สามฮอดที่สามแล้วอีกพักหนึ่ง
เออ
แสดงว่าเป็นสี่พัก
เออ
ปาดเถอะ
นั่งก่อนลูกนั่งก่อน
ว้าวเป็นไร ฮะ <laughs> มันเมย ฮะ เราจะกินน้ำ กินน้ำจะกินนี้เลยบ่
อืม
น้ำใสเนาะ
อืมน้ำค่ำ เป็นน้ำค่ำกินได้ นี่ลูกทางนี้
นกแถวนี้หลายเนาะ
อืม
มาใหม่ทงทุนค่ะ
โอ้
ทงทุนทงทุน ยิงหนู
ฮะ บ่แมน บ่แมนบ่
วางได้วางที่หินฮะ
โอ้ไม้นี่มันล้มเองนี่เนาะ
ลมเอง
เออ
โอ้
ก็บ่ห้องน้ำตัวนั้นบ่จ้ะ
เห็นบ่
นี่แหละ
เออ
ขึ้นไปหันนะ มึงไปสองก่อน
เห็นสักคน
โอ้ไม้จะมีง่ายดีเนาะ ไม้เปิดก็ล้มเอง
ลมเองดิน
ลึกเลยเนาะ
ใหญ่
ป้าแถวนี้ก็พิลึกอีหลีนี่ โอ้ผู้อยู่อัศพรกับอันผู้ทางเมืองทองนี่ถือว่าแตกต่างกันหลายนะ เรื่องความสั้น ของผู้นะ และก็ต้นไม้ก็ใหญ่กว่านะบางพื้นที่ได้ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เอาหมด
เขาหากินก็หาวันนี้นะเขาก็ได้ เขาก็ คือชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเขาก็จะปีนภูมา ปีนภูมา ก็มาหาหน่อไม้ หาแล้วแล้วเขาก็ลงไปประมาณนี้นะเพราะว่า มันคือนะ มันคือบ้าน นี่ คุณได้คุณกลุ่มอะไรอยู่ มีโกยป้าโกยเพื่อนละ อยู่พุ่นนะ เสียงนกเสียงหนูฮ้องแซวแซวได้ โอ้โถ
ตั้นนะนี่เป็นไปบ่ได้แล้วช่องทำคุณช่องอีก
โธ่ รอดไหมนี่อีบอนี่
หลอดแล้วหลอดแล้วก็ขึ้นช่องอีกได้ไปบ่ได้แล้วช่องนี้ตั้นได้นี่
โธ่ ตันเนาะ
ปลาหก
อ๋อโธ่
บ่เห็นนะแม่ เอ้ย
เออน้ำมันไหลมาแต่ผู้เขากินนั่นนะ
เออ
เห็นไหม
เห็นบ่ ฮะ เห็นบ่
โอ้สิเจ้ามาป้านี่กินน้ำวันนี้เนาะ
เออ
วันหน้าแรงนี่น้ำนี่ไม่แห้งบ่
นี่
ฮะ
มันเป็นน้ำข้ามแน่นี่แหละ
เออเป็นน้ำค่ำเนาะ
เออนาแหละมันเป็นน้ำข้าม
ไปบ่ได้ได้วิน
ปีนไปแล้วได้บัดนี้น่ะได้แล้วนะ
ปลอมเป็นลิงขนาดนี้
น่ะปอไปลิง โอ
เฮ็ดดีเด้อ
้ไม้ต้องมาหักที่มักสี่เลยนี่เนาะ เพื่อก็เอาไปได้เนาะ
บ่ได้มัน
ได้ไปแล้ว
<laughs> มันทางมันขึ้นยากเพื่อก็เอาไปได้นะไม้แถวนี้นะ
ฮะ
มึงก็ไม้นะ
บ่ยัง
ไป
โอ้เอ็ดไปบัดนี้ เอาเพิ่นลุย
ให้ข้ามคนบ่
เพิ่นพาลุยก็ลุยเท่านั้นแหละสบัดนี้
ถ้าลุยก็ลุยทางพี่แหละหลอดค้อนใหม่นี่แหละ
<laughs> เอา
หาตูนหาหน่อไม้มันลำบาก
เพิ่นพาลุยเฮาก็ลุยคือกันแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ย ฮึบ ปาดโถ ฮึบ พูน โอ้น้ำมันมาจากสันภูเนาะมันก็ยังมีสารเคมี
เอาหนาว
อึ๊บ โอ้ยอาโซเย็นเนาะ น้ำที่น้ำใสเด้อนะ โอ้น้ำมันขึ้นมาเด้อ ลงมาเด้อ มันพู ตามที่เบิ่งนี่ไม้ล้มเอง แล้วยังมีคนเอาเนื่องจากว่าเบิ่งอย่างกี้มีคนเอามันขึ้นมายาก มันปีนขึ้นมา แล้วก็โอ้รถไถมีสามารถที่จะขึ้นได้นะนอกจากว่าตัวเป้านั่นก็ยังพอแห้งนะผู้อันนี้นะผู้นี้คือผู้นั่งยะ ซื้อผู้นี้นะ นี่เบิ่งลักษณะเปิดนี่เปิดไม่แดงนี่ คือ โอ้ไม่แดงนี่ขั้นว่ามันเปิดเองนี่ก็ใช้เวลาถึงเติบนะ
ได้วิน
ชิเลอขึ้นชิเลอ ขึ้นนี่เยอะ
ตาลูกกู
โอ้
มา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 
อย่าขึ้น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 
บ่ได้อย่าขึ้นได้ลูก
มันเมิน
มันเหมือนได้
เบิ่งเอาใหม่นี่ออก
เอาใหม่ออกก่อนเด้อเด้อ
เด้อหัวเจ้าเด้อ
มามา
หัวเด้อสิดีเด้อ
มา
สิดีเด้อ
อึบ อึบอึบ
ไปขึ้นบัดนี้
อ๋อยังขึ้นอีกอยู่บ่ซั่นเนี่ย
นี่แหละขึ้นไปผัก
มีทางเลือกบ่นี่
ไปบ่ได้ออกบ่ได้ทางนี่
อ๋อโธ่
ตัน
เอาซะ
บุไปเรื่อยๆนี่แหละ
เอา
ขึ้นก่อน
เอาขึ้นซะบัดนี้
เฮ้อ ขึ้นได้บ่
เอาขึ้นพี่ก่อนซะเอาบ่ไหนอย่าทิ่มกับตาสินะอ่ะคำว่าจะตกก็ทิ่มกับตาเด้อสิเก็บเอาเออ ขึ้นบ่ได้ก็ขึ้น อ๋อโต
เอาละ
เฮ็ด อ้าว หึเกือบก็ตกแล้วบัดนี้ เอา เฮ็ด เอา <laughs> เอาดึงเอากันดึงเอากันดึงเอากัน
เออ
เอา
เออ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 
เอา
เด้อขอขึ้นก่อนเด้อ
เจ้าขึ้นนี้บ่ซะ
ขึ้นนี่แหละ
อ๋อ ขึ้นนี่สิเจ้าก็เอา บ่ได้
คอยขึ้นบ่ยากดอกคอยฮะ
แม่นแล้วเนาะต้องบอกตัวเองนะ <laughs> ต้องบอกค่อยพี่แหละ เอาเขาขึ้นนี่ เบิ่ง ฮึบ นี่ โธ่บานเนี่ยเฮ้ยอุ้ย อึบอึบ อึบ อึบ ฮึบ
ลำบากหาแมว
อ๋อโธ่
ใช่เนาะเอื้อยเด้
ฮึบ ทางขึ้นนี่มีธรรมดาแต่ทางขึ้นนี่แท้ โอ้ถือยอมรับว่าเขาเก่งล่มสักน้อยพร้อมนะ บ่ชิเลอร์นกตัวนะ อันนี้นกนะนกเพื่อนนี่
นกเลื้อง
นกเลิง เอาเพื่อนยิงนะ
บักพัด
เอาเพื่อนยิง
หันบักง่ายหันเลยบักตัวน่ะ
เอาเพื่อนยิงนะ บ่ทุนบ่
บักทุนบักทุน
นะเอา
เด้อแม่นี่ เด้อคำบอกอีแม่นี่
ม่านเนาะเด็กน้อยอยู่นี่เนาะ ว้าว ปาตัวไม้อันนี้ขี้หินนี่นะคักเลยเนาะ ตัวบ่ยิงกันนี่นะ ยิงนกก็ได้ ตัวบ่ยิงนกกันนี่นะ โอ้ขึ้นเลยนี่ ตัว ขี้หินแถวนี้นะ ขี้ลึกเนาะ โอ้คันมาฝนตกฝนลิ้นนี่ก็เข้าไปชนนี่แล้วนี่ โอ้โห ใหญ่เลยนี่ พวกนี้นะ หมอได้ขึ้นทึ่งพวก ใหญ่เลยขี้หินนี่นะ เฮ้ยโอ้ เก่งเนาะมันกระสุนนี่เป็นตัวยิงนกนะ โอ้ เนี่ย เขาบอกว่า เห็นขุยตูดเหมือนกัน ใช่เรื่องขุยตูดนะ
ก็หันแล้วเป็นแต่พูดได้
มันเป็นมาเรื่องขุยตูดนะ
นี่
อันนี้ มันอ้อเลยบ่วันนี้
แต่ว่าแล้วเบิ่งก่อน
มีหูจักเนาะคนนี้เบิ่งก็เจอเนาะ แม่นบ่สังเกตเบิ่ง อันเวลาหูไปหูมันอยู่ที่ไหนหูมัน
เบิ่งคอยเบิ่งก่อน
อยู่นี่เนาะ อันนี้จากสังเกตนี่คือห้อยเก้ามันตัวนี้ ตัวนี้เก้าตัวนี้ตัวไม้
ฮะจะพูด
โธ่
ก่อนลูกเบิ่งเบิ่งคอยเบิ่ง
เบิ่งคือแม่ตัวเบิ่ง
เบิ่ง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 ให้พูดละลาแล้วเบิ่งก่อน
เดี๋ยวมันโคตรแล้วนี่
เบิ่ง
แม่นบ่เลย
ให้มาให้มาเบิ่งก่อน
นี่
โห
เขาไหนบ่
เข้าในอีพูน
ว้าย
ไม่สิได้มัน <laughs> เข้าได้อีพู
แต่มันหินแล้วเนาะแม่นบ่ละควาย
พูน พูนหูมัน
โธ่มันก็พุ้นแล้วสิพุ้นแล้วสิ
ได้มันดอกแน่นี่
อันหูที่เจ้าเห็นเห็นอยู่ใช่ไหมสิ
เห็นแบบนี้เป็นแป้นจะสิ เป็นแป้นจะสิละได้
ไปอยู่ใช่ไหมสมองตัวนั้น
พูนฟัง
พุ้นเนาะ เอาคาราอันนี้กับป้าไปก่อนซะ
บ่ได้ตัวนี้มันขาวแต่สัน
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของตูน
บ่ได้มันตัวนี้
ไม่ได้ก็ไม่ได้จ้ะ ตัว
พี่ได้ลูกพี่ได้พี่ได้
ไปตามใจผู้บ้านนี้เนี่ยมีแต่ขี้หินบ้านนี้นะ
พี่ลูก
โอ้ต้นไม้แต่ละต้นเนาะพิลึกเลยเนาะ
นานทางลงนะอันนี้
โอ้ย กินแล้วเนาะน้ำนี่เนาะ
ได้
กินได้เนาะ โอ้
มาพี่ลูกมาพี่
บ่งไม้ต้นนี้ฮะ นะ ปุ๊ดตุ๊ กันว่าแล้วกัน แงนนี่ก็โมกตกแล้วเนาะความสูงของไม้นี่
เออ
โอ
มาเด้อลูกมาเด้อ
้ ยังจะขึ้นพุ้นนี่นะบัดนี้ผู้ ขึ้นถึงผู้
มา เย็น
อ๋อตัวเส้นทาง อึบ อึบ จักว่าจักพักนี่นับมีคูเลย ขึ้นมาถึงอีกก็นับอยู่เดี๋ยวนี้ย่านับเลย มันหลายพักโพด อึบ อันนี้นะกล้วยป้าวันนี้นะ กล้วยป้าเป็นวันนี้เนาะกล้วยป้านี่เนาะ ทางคอยก็มีอยู่ วันนี้เนาะกล้วยป้านี่เนาะ มันเกิดตามนะลืบหินเลยได้ ฮะนะ โอ้ โอ้โห อันนี้พักที่เท่าไหร่นี่ มีจักเนาะเมยนับ
บ่ได้นับ
อ๋อตัว
ผักชุดแล้วบัดนี้ขึ้นไปขึ้นชุดขึ้นไปเทิงชุดเลยแล้วบัดนี้
คือไปถึงสุดเลยเนาะอันนี้น้ำลงมาแต่สันผู้เนาะ
มันพูดท่านเทิงสูง
ลึกเลยเนาะ
มีจักผักสี่ผักห้าผัก
โอ้ วันนี้เขาจะขึ้นไปก็ต้องขึ้นตามใจนี่เนาะ แต่น้องกดไม้ขึ้นไปแบบนี้เนาะ
บ่ถ้ามันมีทางขึ้นได้
ฮะ พี่นึงขึ้นอยู่เนาะ
มันมีทางขึ้นของเขาอยู่มีอยู่
โอ้
เออ
ก็ถือว่า โอ้ ป้าเมืองท้าเมืองทองถือว่าอุดมสมบูรณ์นะ คือว่ามือ หมูป่าอยู่แถวนี้แหละหมูป่านะนี่ไงเราฟังหมูป่าอยู่แถวนี้แหละซึ่งมันห่างจากอะไรมาบุตรพานแค่ประมาณสัก 3-4 กิโลนี่แหละมงผูแห่งนี้นะ ถือว่าค่อยเห็นนะ อึบ
พี่นะคะ
อึบ ตัว บอกว่าใครแม่น้ำไหลแห้งๆนะน้ำตกตาดมันจะพูดเลยนะมันจะพูดเลยพูด พูดนะ อันนี้มันไหลค่อยๆแล้วมันฝนตกมือบ้านนี้นะ อ่อนเลย โอ้คือฝนตกในวันนี้ คนบอกว่าพอคุยตู้นแล้ววันนี้พักกันเฮ่แล้ววันนี้ <laughs> ไปคุดตู้นวันนี้ สิเลอ
นั่น นั่น
อันนี้แม่นนะโอ้ยไม่ไหม้แล้วเนี่ยนี่
ไม่ไหม้นึงโลก
อันนี้จะมาคุยตูนคุด
หักเข้าพอดี
เออ
นี้มากัดนี่
มันคดมือขึ้นนี่ด้านนี้เนาะ เนาะ สังเกตนี่
แม่
นบ่
แม่น
เพื่อนบอกว่าก้อนใหญ่ใช่ไหมนี่
มันขวาดเด้ขวาดกันแน่นี่แหละ
อ๋อก็แสดงว่าตู้นี้ตัวใหญ่ได้
อันนี้ค่ะ ซ้ำนี่โอ้ยวันนี้มาจ้างมาขุดนะฮะเนาะ
โอ้ตื่น
เออขุยมันนี่เนาะขุยตู้นนะ ที่เจ้าขุดกับแบบนี้บ่
นี่แหละ
เขาบอกกึ่งไหมอ่ะสิ
เออกึ่งบ่ซะ
ได้ดอก
นี่
กึ่งบ่ได้บ่ได้
บ่ได้ก็บ่ได้
ไปโลด
เบิ่ง
นี่แหละอาหารมาเฮาเฮ็ดก่อนแม่เบิ่งดูทางนั้นบ่มีว่าหูออกแม่เบิ่งหูมัน
โอ้ผู้แพ้มัน
หูเก่านี่แหละ
เออ
ผู้แพ้มันได้เดี๋ยวโลดขุดได้ดอกจะอยู่ขุดได้ พี่มาขุดตะกู
เบิ่งลูกหลาเบิ่งมาพี่เสียมค่ะ
เอาผู้เชี่ยวชาญหาบังดู
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่ได้ค่ะ
เบิ่งเบิ่งดูในตีนหาควายตกขวดขวดลงบ่
ขวดแล้ว
เบิ่งหู
ก่อนไปไหนเนี่ยเอาไหนบ่
ลงมาแล้ว
เอาไหนฮะจะเอาไหน
เออ
เอาเดียวแล้วค่ะ
อุ้ย
เออ
ไปทางหม้อนั่นนี่ผู้เดียวผู้อย่าจกได้ลูก ไปทางหม้อนั่นนี่ผู้
เข้าพุทธเนาะ
อย่าจกอย่าจก
พุ่นเขาว่าพุ่นโอ้ว่า
มันไปทั้งมันเคิร์ฟมันไปยักกัน
เออคุณแล้วอ้าวลูกอ่ะ ขุดลงคันว่ากะว่าหูมันสั้นลงทางได้เลยหายน้ำลง
เออหายน้ำลงแล้วมันไปเทาะเสื้อแล้วมันขึ้นมาแบบนี้เนาะ
มันก็ขึ้น
เอาเลย
ขึ้นแล้วมันจับได้แม่ มันจับอะไร
โอ้ยมาเอามือว่านี่หันมือซื้อนี่หันเด้
เอาน้ำซอกกันบ่เอาน้ำเสื้อบ่
แล้ว
ฮะ
ยังข้าวก้อนคุดมังก้อน
สิเลเศษสิเล
เทียม
สิเลปลาเศษสิเล โอ้บินแล้ว
เออ
มันสิได้ตู้อยู่บ่แบบนี้
แต่ว่า
เออ
นี่แม่หูมัน
มาขวด
มาขวดเทิงโน้นขุดมาหูกันก่อน
เลยพี่คุดมา
คุณพี่น้อง
เออ
เออมีแต่ลูกขี้หินล่ะ
โอ้ครอบเจอได้มาเด้อ มันดม
ออกแล้วบ่ลูก
มันควัดกิน
เออเอาเรียบร้อยป้าหันแหละนี่มันไม่เฮ็ด
มีแต่ขี้หินไปบ่ได้ดอกแต่นะมันขี้อยู่แถวนี้แหละ
เออแต่นี้รัดพี่ละ
รัดหันแล้วพัด
เออ
ห่างเป็นมา
ง่ายซะนะบัดนี้เนาะ
พี่ตาลงนุ่มตาลง
พี่เนาะ
ห่างเป็นมาได้ขวดเนาะ
ขวดเด้อลูกเด้อลัดเด้อยันกโลออกเด้อ
พโลมันก็แล่นมาอยู่บ่
บ่แล่นดอก
เพิ่นพอดีได้
มันไปพุ่นแหละไปพุ่นแหละลัด
ไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้วพุ่นแล้ว
เอาเขาหูบ่
พุ่นแล้วพุ่นแล้ว
ไปพุ่นแล้วทำบักวัด
พุ่นแล้วพุ่นแล้ว
เห็นบ่โตมัน
ยัง พุ่นแล้ว ลัด เอา
หาน้ำหา
ปอตัวบัดนี้ผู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 ้ปอโท
เบิ่งขอจะคุ
พูดมึงดูบัดนี้
พี่แม่มาคุด
พูดแล้วบัดนี้พูดแล้ว
ขึ้นไปคุดบางเดียวบ่
พูดเดี๋ยว
บ่มันบ่ได้ลงบ่มาพี่
ปีกันคุด เพราะว่าหูมันดักขึ้นดักลงในหูตูนนี่นะ นี่นี่ นี่โอ้โหเคิม มีส่วนน้ำโหเคิมเลยนะ
ดักเท่านั้นเด้อ
นี่นะนี่ไปลงนี่
เอาใหม่เป็น
มานี่มานี่
หมองตัวนี้แหละสิเอาหยา หมองน้ำนี่ลูก
พัดมึงตึงๆนะ
โอ้ยอย่าคุบไป
อย่าคุบ
อย่าออก
ชิโร่
อย่าออกอย่าคุบ
จะมอง
ยังว่า
อย่าคุบ
ยังว่า
ออกมาแล้ว
อยู่นี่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 
อย่าเด้ออย่าคุบเด้อ
อย่าคุบเด้อแถวมันคมเท่าได
อย่าออก
เฮ็ดได้ละบาดนี้
คอยสิตีแขวบ่ได้ออก
บ่มันเป็นไปมันไปไม่ได้ดอกแม่
ใช่แม่
อย่าออกเด้อ
มันลงหูใหญ่แม่
เด้เสียงมันอันนั้นมันคูได้นะ
ก้น
ออกมาออกมา ออกมาออกมา
ชิโร่
ออกมา
โอ้ใหญ่นี่เนาะใหญ่นี่เนาะ เฮ้ยมันสมาบ่นะาย
ว้ ออกมาออกมา
ลุ่น
ออกมาออกมา
ออกมา
เนาะ
ออกมาออกมา
ลูกข้ามเบาอีกแล้วเว้ย
ออกมาออกมา
หาบังลูกมันนั่นเด้อเว้ยไปเลย
อย่าตุนเถอะ
ตุนแม่ตุนแม่
ตูนเถิก
ตุนแม่
เบิ่งลูก
เถิกเลยแม่กะจะได้เบิ่งจะได้เบิ่ง
ว้ายตัวบักไงนี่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 
อย่าปากอย่าปากอย่าปากเธออยู่ มาใหม่ลูก
ไม่
เฮ้ย
โอ้ยสิตายสิเอาดอกคนนี้ก็บ่ได้เนาะ
บ่เน้นเอาเน้นเอาเน้นคอเน้นคอเน้นคอ เน้นคอ
บ่เน้นคอบ่ได้
แม่โอ้ยนี่ตีทั้งมันตายนี่
เอาเน้นโหเด้อเน้นโหเด้อ
คอยเอาได้ดอก
เป็นได้
เอาเป็นหั่นแหละเบิ่ง
มันเลิกจากดินประมาณ10 เซนนึงเนาะ บ่มันอยู่ใช่นะ
แม่มันนับ
สิพันออกอย่าพันลูก
นี่คือมาน้อยเนาะ
อ่ะพันพัน
<laughs>
พันอันนั้นมันได้
อย่าพันออกแล้วมันสิแลน
บ่แลนให้มันแลนแล้วนะ
มันมีแลนมันมีแลน
ปอยังเห็นมันสิแลน
โอ้ยไปโลด
ปอท่านอุ้ยนี่เชื่อ
เขาว่าแล้วมันบอกว่าถอดใช้
เอาไม้ตายกูนี่ข้ามไปเอามาใหม่
นี่บ่อัน
อันนี้สิไปใช่
เบิ่ง
เน้นเอาบ่ดิ
เอองั้นเอาสิเอาเด้อ
ยับออกตีน
บ่เจ้าจับผมรถบัดนี้นะ
เคลียร์ออกเคลียร์ออก
บ่แล้วเขาก็บ่หานจับคือกันอย่ามันครบ
เออเบิ่งมาค่อยจับมาก็ได้มา
โอ้ยอย่ามันครบนะ
ฮะ มันครบ
มันครบ
อย่ามันครบ ถ้าต้อยแถวเขาจะจับได้
ไปก็จับได้ก็ไป
มามามากัดได้มากัดแน่แน่
เจ๊
แน่ อ๋อ แน่ แน่ แน่
อ่ะก้อย
แน่
แล้วมาพากันไล่ซอยกัน ตีไปรอดมากันนะฮะ ตายแล้วปะจ๊ะ
โอ้ย <laughs> เอาก็มีท่านเนาะ
พากันเอาได้แล้วป้าให้มาไล่เข้ามาบ้านนี้
ได้มาไปแล้วนะ โอ้ยน้องคนนี้
เห็นของเขา
บ่ค่อยได้มาเออ
เจ้าเอาเสื้อให้แล้วก็เอานี่ก็ฮุบมือเลยเจ้าไป เออไม่แหละไม่เป็นนั้นแหละ
มีแต่แนวนี้และวิธีเดียวเนี่ย
เออ
ใช่นกตัวหนึ่งแม่
เดี๋ยวตัวนึงก็
ขาหักบ่หนู
เฮ้ย
พอเบิ่งนะ
นี่นะ
มันยังขี้โป่งเซย
นะ
มันบอกกัดกระชอบไปเลย
บกัดดอกแขวมันบ่ออกเบิดแล้วยังแขวเดียวนี่
เออคือเจ้าเอานี่ได้จากโตแล้วนี่
ฮะ
ได้จากโตแล้วจะเอานี่
เอามือนะหันบ่
บ่นะอันเจ้าเอาตั้งแต่นั้นมานี่นะ
โอ้เป็น
ปีนี้
ปีนี้นะกำลังได้4-5ต้นนี่แหละ
มาละ
สิเจ้ากัน
โอ้ยอย่ากู้ใส่ลังได้ คือใส่หม้อลูกอย่ามันกลับใส่ลังฮะป้าลูกของไป
เอ้าหน่อไม้ก็ได้
ไปมือบ้านนี้
เมื่อ
เพื่อสิได้
ห่วย
เอ้ยนายพรานเนาะ
ตื่นบ่มือในก็มันเอา เข้าขึ้นมา
ก็มองเข้ากวาด
เอา
ว่าห้าบาทแม่นบ่
มันก็คือ วิถีชีวิตของชาวบ้าน แถวนี้นะเขาหากินมาเนี่ยเขาก็มานำเขา คือการเอาตูนเขาก็หาก็เคยเห็นมานี้ ว่าการเอาตูนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเขาเห็นตั้งแต่เขาขายนะตูนตัวนี้นับประมาณบาง2 โลไปปลาย ประมาณ2 โลครึ่งนี่แหละตูนตัวนี้นะ ใหญ่ ตูนตัวแม่นะ กะเข้ากับอาชี กับมือบัดนี้ลงผู้นี่แหละเพราะว่ามันกับประมาณบ่ายๆแหละก็หากินข้าวกินน้ำบัดนี้นะ นี่คือวิถีชีวิตชาวบ้านมาเที่ยวพาทุกคนมาเที่ยวป่า เพราะว่าเขาก็ห้ามเขาไม่ได้ว่าเฮ้ยอันนี้มันมีเอาได้บ่เขาก็ห้ามเขาไม่ได้เพราะว่าเขามาน้ำเขา เขาก็ <laughs> มีแต่ว่า คือว่าแหละเขาเสียสละอี สัตว์ตัวนึงเพื่อเลี้ยงคนหลายๆคนในครอบครัวของเขา นะเขาก็จำเป็นต้องได้เอามาเป็น อาหารนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไปค้าไปขาย นะวันนี้เฮาเมื่อก่อนวันนี้ ขอบเจอที่ติดตามนี่คือการมาป่าหาหน่อไม้พร้อมหาตู้นพร้อมก็เลยมานำเขาพาทุกคนมาเที่ยวป่า ไปก่อนมื้ออื่น ผจญภัยมื้อหน้าคลิปวิดีโอหน้านี่คือผจญภัยได้ ก็ขึ้นภูแถวๆนี้แหละไปนอนอยู่ป่านะเพราะว่าช่วงนี้ฝนกันอาจจะ เช้าตกแล้วที่ผ่านมาฝนตกก็เลยยืดเวลากันไปเที่ยวป่าเอาไป ก่อนมื้อนี้ บ๊ายบาย